ก็วันพฤหัสเรามาขับผีกับอาจารย์ ตอนแรกก็อธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระเจ้าเตรียมวันนี้ให้ลูกด้วย แล้วพระเจ้าก็เตรียม มันจบที่บ่าย 2เลย แล้วพอจะมา ก็มันจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าผีมันไม่อยากให้มา เพราะเราจะเกิดผลมาก มันมีรถ มันเป็นตรงไฟแดงอะค่ะ แล้วมันจะมีช่องที่รถเขาจะเลี้ยวขวา แล้วเขาไม่ดูว่าทางตรงอะมันมาอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้ามาทางตรง แล้วเขาก็พุ่งมาอย่างนี้เลย แล้วข้าพเจ้าก็อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้แล้วอะแต่ทีเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่พาข้าพเจ้าวืดออกมา รู้สึกตัวได้เลยว่ามันมีอะไรมายกเราตรงเนี้ย วืดอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วมันต้องชนแล้วก็ล้มไปแล้ว คือทูตสวรรค์นะคะ มาปกป้องเรายกรถเราไปอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบโหตื่นเต้นแล้วใจมันเต้นไปถึงบ้านอาจารย์เลยอะแบบ <laughs> มันความเป็นมนุษย์อะนะมันก็เสียวๆใจอย่างเงี้ย มันแค่เสี้ยวเดียวเองไม่น่าเชื่อว่าเราอะจะถูกยกรถออกมาอย่างนี้เลยอะแล้วก็ไปแล้วไฟมันก็เขียวอะค่ะโอ้โหแล้วแบบใจเต้นขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าอีกนิดเดียวลูกจะถึงบ้านอาจารย์แล้วช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงบ้านอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ขอบคุณพระเจ้ามากแล้วก็ผีมันก็ออกเยอะมาก คือมันขวางไม่ได้อะเนาะการที่การงานของพระเจ้าเราจะเกิดผลไงคะพี่น้องหนุนใจว่าพี่น้องขับผีนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ